Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพามาดูชุดตัวโปรดตัวเก่งนะคะ ที่ใส่บ่อยนะคะแล้วก็แบบรู้สึกว่าใส่แล้วชอบใส่สบายอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ชุดแรกนะคะก็จะเป็นชุดที่แบบมีช่วงหนึ่งนะคะ ที่ใส่บ่อยมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นชุดที่เป็นเสื้อสายรุ้งอย่างนี้นะคะ กับกางเกงสีครีมใช่ไหมครีมออกขาวๆอย่างนี้นะคะ ก็คือแบบชุดเนี้ยที่เราชอบเพราะว่ามันใส่สบายนะคะ แล้วก็เรียกว่าอะไรใส่อยู่บ้านหรือจะใส่ไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เพราะแบบสีสันสดใสดีน่ารักดีนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนให้ดูด้วยดีไหม เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูด้วยดีกว่า เปลี่ยนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แบบเห็นว่ามันก็โอเคนะคะดูมันก็จะแบบ ประมาณสดใสสดใสอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็แบบ เป็นชุดกางเกงด้วยเนาะ ก็เลยจะรู้สึกว่าจะมีความทะมัดทะแมงกว่าอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ใส่สบายอะไรอย่างงี้นะ แต่ชุดนี้คือเราจำร้านไม่ได้นะคะ ว่าเราซื้อมาจากร้านอะไรก็ข้ามเรื่อง อะไรนะ ไอ ร้านไปนะคะกับราคาก็จำไม่ได้นะคะว่าซื้อมาค่อนข้างนานแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูชุดต่อไปกันดีกว่านะคะ ชุดต่อไปก็จะเป็นชุดนี้นะคะ ก็จะเป็น dress นะคะอันนี้เป็นชุดที่มาจากร้าน Syntage Official นะคะ ไปซื้อได้ที่ร้านที่สยามนะคะตอนนั้นไปเที่ยวกับเพื่อนก็เลยแบบได้มานะ ก็ตัวนี้จริงๆจะบอกว่าเพิ่งซื้อมาเลยนะคะ แล้วก็คือแบบเห็นความสวยเราก็เลยซื้อมานะอันนี้ราคา 390 นะคะ ก็ไม่ได้แพงมากนะ แล้วก็แบบดูสวยหรูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองเปลี่ยนให้ทุกคนดูแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จริงๆชุดนี้เราต้องใส่กับเข็มขัดนะ เพราะว่ามันเหลือค่อนข้างเยอะเนี่ย ความที่แบบมันเหลือเยอะมากนะคะ ก็จริงๆชุดเนี้ยเราจะต้องไปใส่กับเข็มขัดใช่ไหมแต่ว่าเราหาเข็มขัดที่แบบเหมาะกับชุดนี้ไม่เจอนะคะ แล้วก็เลยแบบใส่มาอย่างนี้ให้ดูก่อนละกันนะคะ แล้วก็เหตุผลที่ชอบชุดนี้นะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือใส่สบายนะคะ แล้วก็แบบสามารถใส่ออกไปงานอะไรอย่างนี้ได้นะคะหรือจะแบบใส่ในโอกาสธรรมดาก็ได้ไปกินข้าวห้างใส่ปกติอยู่บ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดูหรูอะไรอย่างนี้ดีนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูชุดต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ชุดต่อไปนะคะ ก็เป็นชุดที่แบบเราไม่ได้ใส่ไปไหนนะคะ อันนี้เป็นตัวที่ใส่อยู่บ้านหรือว่าแบบบางทีใส่ไปกินข้าวนะคะ แบบตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนใส่อยู่บ้านนะ อันนี้เป็นตัว oversize นะคะ เป็นลายวัวเนาะ ก็เป็นเหมือนเสื้อนี่แหละ เป็น oversize นะคะ แล้วก็อันนี้คือใส่จนเป็นขุยหมดแล้วเห็นไหม แต่ก็ยังใส่อยู่นะคะ ตอนแรกถ้าสมัยตอนที่มันยังไม่เป็นขุยเนี่ยเราก็ใส่ออกไว้นอกบ้านอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าพอมันเริ่มเป็นขุยเนี่ยเราก็เลยแบบใส่อยู่บ้านอย่างเดียวพอเนาะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนออกมาให้ดูดีกว่าค่ะชาดาเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็แบบดูแบบใส่อยู่บ้านนะ แล้วก็พอใส่แล้วแบบมันดูตัวใหญ่มากเลย แต่จริงๆก็คือแบบ ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ก็อันเนี้ย ใส่สบายนะคะใส่อยู่บ้านบางทีก็ แบบ สมมติว่าตอนเย็นอาบน้ำอะไรอย่างงี้แล้วใช่ไหมแล้วก็ เหมือนลงไปกินข้าวอะไรอย่างงี้ก่อนที่จะใส่ชุดแบบ ชุดนอนนะคะบางทีก็ใส่ชุดนี้นอนไปเลย <laughs> ก็สบายดีนะคะคือมันสบายแบบ เข้าใจว่ามันตัวใหญ่แล้วก็เวลามันใส่มันก็จะแบบ
คง
สบายโค้งๆนะคะก็ใส่อยู่บ้านได้นะตัวนี้ก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้มีชุดที่ชอบจริงๆนะคะก็เลยมีอยู่ประมาณเท่านี้นะถ้ามีอีกนะคะก็อาจจะมีมาต่อ EP 2 เนาะก็รอติดตามก็ได้นะคะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย
เป็นไร
ไม่รู้บ๊ายบาย